กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับเปียว E-SAN KIN ZAP คือเก่านะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะรับชมนะคะ เปียวก็ขอฝากให้พี่น้องซอยกดซับข่าซับตะไคร้ซับใบบักกูด เป็นกำลังใจให้เปียวนำเด้อค่ะเนาะ มามื้อนี้มีเมนูเป็น นึ่งไก่นึ่งไก่ใส่ข่าตะไคร้ใบบักกูดนี่แหละพี่น้อง อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้นำเด้อ พุ่นน่ะ สามชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็มีน้ำซุปร้อนๆเนาะ มา กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มีผักแกล้มหลายอย่างเลยมื้อนี้ อืม มาละ อืมแซ่บ แซ่บคักพี่น้อง มะระบ่ขมพอหน่อย หิวแฮงพี่น้องมื้อนี้ น้ำจิ้มก็ตำเอง เฮ็ดง่ายๆน้ำจิ้ม ใส่น้ำปลา บักนาว ผงนัว เท่านั้นล่ะ แล้วก็ ใส่รสดีนำหน่อยหนึ่งสูตรเปรี้ยวเนาะ แต่ว่าบักพริกมันสิบ่ค่อยแหลกดอกเพราะว่าเปรี้ยวบ่มีครกเนาะก็เลยแบบบดใส่ถุงพลาสติกเอาอืมไก่ก็สิบ่เปื่อยปานใดดอกเพราะว่าเปรี้ยวว่าคันมันเปื่อยโพดมันสิบ่ได้ยำนะแซ่บหลายพี่น้องไก่ซื้อมาจากบิ๊กซีถูกๆโลละสี่สิบห้าบาทแต่ว่าเบลเอามาแค่สามสิบบ่พอโลดอกกินบ่เบิดเทิงบ่มีตู้เย็นแช่สามชิ้นก็สามสิบสองบาทกินแทนข้าวแลงเลยพี่น้องน้ำจิ้มฉ่ำๆเลยพี่น้อง บักมะระเนี่ย คนบ่กินเผ็ดค่ะเอ้ยคนบ่กินขมนี่ก็กินได้พี่น้อง มันมีวิธีเฮ็ดบ่ยาก เราหั่น หั่นเป็นชิ้นส่ำที่เราสิกิน เอาไปแช่น้ำเย็น บ่มีความขมเลย กระดูกอ่อน อีกจักคำก่อนพี่น้อง กินไปกินมาว่ามันลืมหยัง ลืมซดน้ำซุป กินจนสิเบิดจานแล้วพี่น้องค่อยคิดพ้อว่ามีน้ำซุป น้ำซุปก็บ่ได้ใส่หยังหลายดอก ใส่คะนอครึ่งก้อน นัว แซ่บ เอาล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะ จั่งใดเปรียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อีกตอนหนึ่งนี่ก็สิจ่งไว้กินมื้อเช้าละ เพราะว่าอยากสิอิ่มแล้ว ช่วงนี้ควบคุมน้ำหนักอยู่ กินพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้อง จั่งใดก็คือเก่าล่ะ กดซับสไครบ์ ซับใบบักกูด ซับข่าเป็นกำลังใจให้เปียวเด้อค่ะ กับ E-SAN KIN ZAP เนาะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ